กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองบ่เปียมบ้านนาอีก คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ มาอยู่ที่อ่าเมืองหยังนะ <laughs> เมืองหยังกันนะมัน ฮะ เมืองปทุมพรเนาะแขวงแขวงจำปาสักเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ มาถามความรู้สึกของอ่าแต่ละคนเนาะที่เขามาถือกักตัวอยู่ในศูนย์กักกันโควิด หลักยี่สิบเอ็ดเนาะ ว่ามีความรู้สึกเป็นจังไดกันแหน่แต่ละคน โอเคเนาะพี่น้องก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เฮาเฮ็ด หาเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างกันเมตรหนึ่งมันมันสิคุยกันรู้เรื่องอยู่ เอาเริ่มจากเกี่ยวก้อนเลยนี่ ตอนนี้ก็นอนคุยแหนงกันอยู่พี่น้องเอ้ย คน สถานที่พักพิงมันก็ถือว่าสะอาดอยู่เนาะ
อ่าอยู่บ้านห้วยเนาะ
มันจะได้มาอยู่นี่ได้จักมื้อละ
โอ้ยพวกมาได้วันสองวันเองเนาะ
วันสองวัน เป็นจะได้อยู่นี่
ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่
ม่วนวะ ไอ้การอยู่การกินเพิ่นเด้
เรื่อง เพิ่นก็มี เอ่อกะเกียมให้เรียบร้อยเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นกับข้าวกับปลาเนาะเพิ่นก็มีให้แบบ
แม่น
เพิ่นก็มีเลี้ยงเอ่ออิหยังก็เพิ่นหยังวะ <laughs> มื้อหนึ่งสามคาบเนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็วันละสามมื้อเออนั่นแหละ โอเคเนาะเดี๋ยวไปคนต่อไปเด้ เบิ่งเบิ่งแต่บ่อนนอนนี่พี่น้อง <laughs> นอนคุยกันนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถามเลยเด้อ อยู่บ้านไหนเนาะเจ้า
สั่ง
ฮะ
สัมผัสโอ้สัมผัส
เออ
มีสัมผัสเดียวดิ
เออสัมผัสเนี้ยให้ถามหน่อย
โอ้ ย ข่อยอยู่เซโรนข่อยอยู่เซโรนพูดข่อยอัน
อยู่ อยู่เซโดน
อืมอยู่เซโรนเซโรนมีอยู่วะ
มาไหนยกมือเหรอ
แต่สี่ห้าวันแล้วข่อยอัน
บ่เห็นหน้าโอ้ยเห็นหน้าติ มันมันบิดนะ
ก็ถือกักเหรอ
มาติดกักเนาะพี่น้อง นี่แหละก็บนอยู่บนเศร้าก็ถือว่าสะอาดสะอาดอยู่แต่ว่าก็ต้องซอยกัน นี่แหละรักษาความสะอาดทำความสะอาดซอยกันนี่แหละ รักษาความสะอาดกันเอาอีกเอ้าแม่นหยังนั่นโอ้ย
มันจะ
คุณนะ ความเนาะ นี่เนาะก็จะเป็นบอนพักเศร้าอยู่ในนี่ก็มีหลายร้อยหลายร้อยคนอยู่เด้เนี่ย เขาก็สิจัดแจงให้อยู่ห้องหนึงก็ประมาณสิบ สิบกว่าคนเนาะประมาณสิบสองคนเนาะ ก็ถือว่าการ เบิ่งแยงของเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลดี ก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าหลายๆคนที่เขามาอยู่นี่เขาเจ้าก็ คือว่าหั่นแหละ หลายๆคนที่เขามาอยู่นี่ก็ เขาเจ้าก็แบบบ่มีงานเฮ็ดหรือว่าหลายๆคนก็ตกงานแหน่หยังแหน่ก็เลยพากันลงมาเนาะ แต่ก็หลายคนก็มาแล้วก็อยากให้เมื่อฮอด บ้านฮอดช่อง แต่ว่าก็เมื่อบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องถือกักตัวก่อนเพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเองแล้วก็ ของครอบครัวเราเนาะ เดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่ง บรรยากาศรอบๆนำอ่า แถวนี้เนาะไอ้ ศูนย์กักกักกันเพิ่นนี่เนาะ เดี๋ยวเราสิเก็บบรรยากาศแถวๆนี้ให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์กักกันหลักอ่าเก้าสิบเอ็ดเนาะ นี่ก็คือมีแต่คนเขาเจ้ามาอ่าถือกักคือกันเลยนี่ มีหลายอยู่ประมาณสองสามร้อย กว่าคนอยู่เนาะ เอาลงมาเขาก็คิดว่าสิบ่ได้โดนกัก ผันลงมาหอดแล้วมันโมแมนเนาะพี่น้อง ไปบ่รอดโดนกักคือเก่า ถ้าไปอยากลงมาก็จะฝ่าลงมาเนาะ ก็ให้คันไปอยากลงมาก็ให้มันแบบก็เปิดลงเปิดลาน คอยพากันลงมาคันไปอยากลงมาก็ได้
ออกจากบ้านได้เนาะ
หึ สบายดียัง สบายดีก่อน เดี๋ยว ไปไป
สบายดี มื้อนี้สบายดี
อ่ะ ยกมือในที่สบายดี
ไปแก้กูจะแก้จะ
ยกเฮจะได้สบายดีสบายดีเฮจะได้
เฮ็ดจะได้แก้จะได้เด้อ
เนี่ย
โอ้สบายดีก็บ่เป็น เพิ่นก็มี ข้าวเลี้ยงมื้อละสามคาบหรือว่าวันละสามมื้อเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิมี รอบๆที่ว่าเฮาเบื่อกับข้าวอยู่ในนี่เฮาก็ยังมีร้านขายให้เฮาซื้อ กินบ่ว่าสิเป็นพวกเฟอพวกข้าวเปียก หรือว่า ตำบักหุ่งเสียบเอ็นจังซี่เนาะก็ยังมีอยู่เด้ แต่ว่ามาอยู่นี่เพิ่นก็มีข้อห้ามเนาะ ห้ามกินเหล้าเมาสุราแต่ว่ากินเบียร์ได้อยู่ <laughs> บ่แม่นเนาะพี่น้องเว้าดิน <laughs> เว้าดินซื่อๆ ห้ามกินเหล้าเมาสุราแล้วก็ถ้าสมมุติผู้ใดลงมาแต่พุ่นเนาะ มีมีดมีหยังพกมาก็เพิ่นก็ให้เอาไปเก็บไว้ก่อนเนาะเพิ่นเอาไปเก็บไว้ให้ ถ้าเฮาสิใส่ก็จังไปขอนำเพิ่นถ้าใส่แล้วหยังแล้วก็เอามาฝากไว้นำเพิ่นคือเก่าเนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่บ่ค่อยร้อนปานใด นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กำลังมาวัด ไข้หรือว่าวัด ความร้อนนะเนาะ คนก็ นี่ยังมาบ่ทันเบิดเด้นี่ ศูนย์กักกันหลักยี่สิบเอ็ดเนาะ คนหลายหลาย ประมาณ สองสามร้อย คนอ่ะ นี่เนาะบรรยากาศภายในเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วเด้อ